สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม ติดเขียวอยู่ วันนี้วันศุกร์ที่ 25 ตุลาคมครับ 2567 นะครับนะวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกัน นะใน รายงานต่างๆ โดยเฉพาะในทางพี่ชาลิวัฒน์ครับพี่ชาวัฒน์เมื่อวานนี้ก็ได้ลงสกู๊ปแล้วก็ได้เข้าไปนั่งดูก็โอเคเลยทีเดียวสำหรับการคาดการณ์การวิเคราะห์ทีมในช่วงนี้นะครับขออนุญาตนำมาถ่ายทอดรวมถึงเดี๋ยววันนี้ประมาณสัก 5-6 โมงเย็นนะพี่ต้าน่าจะสัมภาษณ์ก็ตรงกับบ้านเขาก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งของเราเร็วของเรา6 ชั่วโมง5 ชั่วโมงก็ประมาณสัก5 โมง6 โมง วันนี้พี่ต้าน่าจะสัมภาษณ์ นะครับในเกมในความพร้อมก่อนเกมที่จะเตะกับ ลิเวอร์พูลในคืนวันอาทิตย์ นะครับแต่พี่ชัยวัฒน์เนี่ยเขาได้ มา วิเคราะห์นะครับถึงสถานการณ์ของอาร์เซนอลตอนนี้ความคืบหน้าจะเป็นยังไงนะลู่ทางทิศทางต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาว่ากัน อีกครั้งหนึ่งอ่ะ วันนี้ขออนุญาตฝากเมื่อวานนะครับแม่ ขอบพระคุณนะเมื่อวานนี้ก็มีพี่ธีระกับเข้ามาแอดเข้ามาครับแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยบอกขอหมึก3กล่องครับผมได้เลยครับพี่ธีระจากระยองนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นลูกค้าใหม่เข้ามานะครับก็ขอบพระคุณจริงๆสำหรับ หมึก แก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับดูแน่นๆมาดูแน่นแน่นขนาดไหน <laughs> เต็มกล่องครับขนาด100 กรัมมาพร้อมน้ำจิ้มนะที่เป็นหมึกแก้วเกรด A ครับที่นำมาทำความสะอาดแล้วก็ผ่านกรรมวิธีของทางร้านนะครับไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะหลายท่านก็รีวิวกลับมาให้นะครับขอบพระคุณมากๆบอกอร่อยรสชาติดีเชียวนะโดยเฉพาะ <laughs> กับน้ำเก๊กฮวยจัดไม่เหอะเชื่อผมอร่อยอยู่ได้3 เดือนแต่เปิดไม่ถึง30 นาทีเกลี้ยงรับรองให้ลูกหลานทานได้นะครับแต่ว่าก็ต้องทานน้ำทานได้เยอะนะเพราะอาหารทะเลก็อย่างว่าเขาจะมีโซเดียมเยอะเราก็ต้อง ของอร่อยมันก็ต้องมีอะไรช่วยทดแทนด้วยนะครับก็ทานน้ำตามเข้าไปเยอะนะ1 กล่อง100 กรัมนะครับ320 บาทส่งทั่วไทยแต่ถ้าเป็นชุดโปรครับสั่ง3กล่องขึ้นไปคิดเพียงกล่องละ300 บาทพร้อมส่งนะครับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayฝากไว้ในอ้อมใจด้วยละกันนะครับผม มีน้ำจิ้มด้วยไหม นะครับ ก็ตอนนี้อัปเดตก่อนที่แน่ๆแล้วนะ แน่ๆแล้วนะครับเราขาด มาร์ตินเออร์เดนการ์ดนะครับ บูกาโยซาก้ากับยูรินเทมเบอร์ละไว้ในฐานที่น่าสงสัยไม่ใช่ละในฐานที่เข้าใจนะ ละไว้ในฐานที่สงสัยว่า จะพอมีลุ้นเล็กๆหรือไม่อ่ะเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับในรายของ Ricardo คาราฟูรี่เนี่ยเจ็บแน่นอนเดี๋ยววันนี้จะให้ดูด้วยว่าเจ็บตรงไหนอาการเป็นอย่างไรแล้วก็ขั้นตอนการรักษาเป็นยังไงนะในรายของทาเครุโทมิยาสุครับแล้วก็เคเลียนเทนี่เนี่ยเจ็บแน่นอนมีผู้ต้องสงสัยอยู่2คนนะครับผู้ต้องสงสัยก็คือในรายของบุกโยซาก้าและก็ยูเลียน Timber จะมีลุ้นอะไรหรือไม่นะครับไม่ พี่ชาวาดบอกกันเลยครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องอัปเดตของสถานการณ์ของนักเตะของเรานะพี่ชาวาดบอกเลยบอกว่า อาร์เซนอลเนี่ย ปฏิเสธโอกาสแล้วครับเพราะล่าสุดทางเชลซียื่นข้อเสนอให้อาร์เซนอลในการที่พี่ไหนๆพี่ก็เอาไปใช้แล้วใช่ไหม <laughs> ราฮิมสเตอร์ลิงครับไหนๆก็เอาไปใช้แล้วใช่ไหมอาร์เซนอลเอาไปเลยไหมเชลซีขายให้นะครับ ทางชัยวัฒน์บอกว่าปฏิเสธไปแล้วนะครับอาร์เซนอลปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับปีกวัย30 ขวบตอนนี้ที่ยืมมาจากเชลซีเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมีเป้าหมายอื่นที่มองแล้วน่าสนใจกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรของ ปีกของบอลหมัดอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ตัวของวาโลวิชของตัวจูเวนตุสด้วยนะครับก็มีข่าวแว่วๆว่าเรากำลังกลับให้ความสนใจนะมิเกล อาร์เตต้าเขาบอกทางพี่ชาวบอกว่าพี่ต้ามีตัวพิจารณาตัวเลือกอื่นแทนแล้วก็เป้าหมายค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับอย่างว่านะเขาเป็น สายข่าวที่เป็นสายข่าวที่ใกล้ชิด กับทีมอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็มีอะไรหลุดมานะซ้ายที่ขวาที่นะครับแล้วก็เขาเป็นนักข่าวที่เชื่อถือได้สำหรับพี่ชาวัดนะผมจะมี3คนนะที่บอกมีพี่ชาวัดมีทางฟราบิซิโอโรมาโนแล้วก็เดวิดออนสตีนนะครับแต่เราจะมีอยู่3คนที่ผมจะให้ความ เชื่อมั่นนะครับว่าข่าวเขาออกมาแต่ละทีค่อนข้างโอเคมีบางครั้งอาจจะหลุดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือได้นะ เขาบอกเลยบอกว่าอาร์เซนอลมีข่าวว่าให้ความสนใจในตัวของปลีกของเบรนท์ฟอร์ดครับไบรอันเอมโบโมที่ยิงแล้วยิงอีกใช่ไหมยิงเยอะด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงออนตวนเซมิโยปีกของบอลมัดนะที่เขาดูแล้วว่าอาจจะเอาเข้ามาเพื่อจะมา support บูกโยซาก้านะก็เดี๋ยวลองตามดูอีกทีนะครับแล้วก็อีกคนนึง ในเรื่องของ ศูนย์หน้าบางคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวาวิดเนี่ยวลาโฮวิด นะครับนั่นแหละไอตัวของยูเวนตุสอ่ะปาก ชื่อเสียงอ่านชื่อออกเดี๋ยวไม่น่าเดี๋ยวไม่ถูกอีกนะตอนนี้ แต่มันก็ต้องดูว่า ต้องดูเรื่องของ เงื่อนไขการจ่ายเงินเรื่องปัญหาการเงินก่อน เพราะอย่าลืมนะครับในช่วง 2-3 ฤดูเราใช้เงินค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความรอบคอบนิดนึงนะดูว่าจะเป็นยังไงแต่เชื่อมั่นว่าเอาอยู่แหละนะครับในรายเฉพาะของตัว ทีมทอล์กเองก็บอกเลยดูซานวาลาโฮวิชดูซานแม่งชื่อติดด้วย23 ปีซึ่งตอนนี้ เหลือสัญญากับจูบอยู่อีกแค่เพียงปีครึ่ง นะครับเหลืออีกปีครึ่งสัญญาเขาจะจบฤดูกาลหน้า นะแล้วก็ค่าตัวตอนนี้ถูกประเมินเอาไว้อยู่ที่ประมาณ50 ล้านปอนด์และปีนี้ดูซานค่อนข้างฟอร์มดีนะครับได้ตามที่จูเวนตุสนะพี่ฟานก็ยังชมเลยนะว่าเฮ้ยปีนี้ฟอร์มกลับมาดีนะปีนี้ลงไปแล้ว11 นัดครับยิงไป7 ประตูกับ1แอสซิสต์ในทุกรายการเลยนะของดูซานก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ Arsenal จะกระโจนเข้าไปไหมในช่วงของ ตลาดรอบนี้นะก็เดี๋ยวลองดูกันครับ อาจจะเข้าไปลุยในช่วงมกรานี้เลยก็ได้นะอันนี้ทาง พี่ฟาบิโซรวมถึงทั้งทีมทอล์กนะครับก็รายงานมานะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงนะเมื่อวานนี้ใน เดอะมิเรอร์เขาก็ วิเคราะห์มานะสื่อมิเรอร์วิเคราะห์มานะครับว่า โอกาสที่อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับทั้งยูเลนทิมเบอร์รวมถึงบูกาโยซาก้าเนี่ย ไม่แน่นะครับผู้สื่อข่าวจอห์นครอสของเดอะมิเรอร์พูดออกมาเลยบอกว่าไม่แน่นะทั้งในรายของบูกาโยซาก้าและยูเลนทิมเบอร์อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ลงได้ในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับแต่ต้องดูการทำการทดสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนเกมสำคัญครับเพื่อประเมินความฟิตของทิมเบอร์แล้วก็ โดยเฉพาะของบูกาโยซาก้าคงจะต้อง เช็คแบบให้ละเอียดยิบเลยนะครับแต่มีแนวโน้มในทางที่ดีอาจจะมีเซอร์ไพรส์หน้านะครับส่วนในรายของคาราฟิโอลี่นะครับพี่จอห์นคอสบอกว่า โอกาสที่จะลงเล่น น้อยมากอาจจะไม่มีเลยนะแต่ว่าต้องรอดูผลจากการสแกนอีกทีทีนี้มาดูแล้วกันว่าคาราฟิโอลี่เจ็บตรงไหน นะครับ มาดูแล้วกันว่าเขาเจ็บตรงไหน คือเจ็บตรงนี้ครับ MCL เราเคยรู้จักแต่ ACL ใช่ไหมเอ็นไขว้หน้า อันนี้คือจุดที่เจ็บของคาราฟิโอลี่ครับก็คือ MCL คือ Medial Collateral Ligament <laughs> อ่านผิดขออภัยนะสำเนียงแม่งไม่เป๊ะอะไรขออภัยด้วยละกันนะครับก็คือ เอ็นเข่าด้านใน เอ็นเข่าด้านในนะครับเป็นเอ็นที่ช่วยยึดข้อเข่าระหว่างกระดูกขาท่อนบน กับกระดูกขาท่อนล่าง <laughs> เอ็นแต่ยึดอะนะข้อเข่าบนข้อเข่าล่างนะเอ็นมันจะยึดอยู่ตรงเนี้ยนี่แหละคืออาการบาดเจ็บโชคดีที่ไม่ร้ายแรง นะ เขาบอกว่าอาการเนี่ย ถ้าขาดเอ็นข้อนี้ไปเอ็นข้อนี้มีอาการอักเสบมีอาการบวมเนี่ยมันจะลงน้ำหนักแทบไม่ได้ นะจะลงน้ำหนักแทบไม่ได้แต่คาราฟูรี่ยังพอลงน้ำหนักได้ตอนที่เดินออกมานึกออกป่ะแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็จะมีอาการอักเสบ นะครับมีอาการอักเสบเขาบอกว่า เกิดจากการรับแรงกระแทก ขณะเล่นกีฬานะแล้วก็ การยืดตัวหรือบิดหัวเข่ามากเกินไปวันนั้นที่เกิดเหตุนั้นนะเกิดอาการที่ ตอนถูกแซะไม่ไหร่แต่ตอนที่ลื่นไถลอ่ะและขาขวามันผิดรูปพี่น้องกลับไปดูอีกทีหนึ่ง มันผิดรูปหัวเข่ามันบิดนิดนึงนั่นแหละครับก็เลยทำให้เกิดอาการอักเสบ นะเกิดอาการอักเสบครับเกิดจากการกระโดดผิดท่าใช้งานเข่าซ้ำๆนะอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บและอักเสบ ถ้ารุนแรงเนี่ยอาจจะทำให้เอ็นเข่าฉีกได้เลยแต่โชคดีนะที่มันไม่ถึงขนาดนั้นครับอาการบาดเจ็บเนี่ยทำให้ปวดมีอาการปวดนะแล้วก็แป๊บๆนะครับที่กระดูกมันจะแบบสถานไปทั้งอันเลยนะวิธีเลี่ยงก็คือวิธีรักษาคือจะต้อง ฉีดยาหนึ่งเลยฉีดยาอาการความเจ็บปวดก่อนนะครับแล้วก็หยุดการใช้งานหยุดการกระแทกกระทันอาจจะเบาๆนะแต่การวิ่งเนี่ยมันจะทำให้กระแทกแรงใช่ไหมจะต้องแบบเดินเบาๆค่อยๆกายภาพฟิตเนสนะแล้วผมจะทำช้าทำไมวะนะแล้วก็ใช้เจลประคบใช้ผ้ายึดหัวเข่านะครับใช้หมอนหนุนนอน นอนเฉยๆตอนนี้นอนราบไม่ได้นะต้องใช้หมอนนะหนุนเข่าหนุนเข่านะไม่ใช่หนุนขา <laughs> คิดอะไรนะเอาหมอนหนุนเพื่อให้เข่ามันมีอย่างนี้ไม่ใช่ราบไปอย่างนี้นึกออกไหมต้องให้เข่าเขามีอาการให้เขาได้คลายนะถ้าเผื่อลงมาตรงๆเนี่ยมันจะตึงต้องให้เขาคลายหน่อยนะแล้วก็บริหารข้อเข่าเพื่อลดการเจ็บปวดด้านในครับแล้วก็ช่วยยืดกล้ามเนื้อก็คือเข้ากายภาพเข้าฟิตเนสแหละนะแล้วก็ใช้ยาแก้ปวดหรือชนิดนะเขามีวิธีกรรมและวิธีของเขานะครับอันนี้โชคดีที่ไม่ขาด โชคดีที่ไม่ขาดลักษณะอาการแบบนี้ครับก็จะทำให้จะต้องพักประมาณ4สัปดาห์ 4 <laughs> สัปดาห์นะประมาณ4สัปดาห์ขึ้นอยู่กับ การฟื้นตัว ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของคาราฟิโอลี่แหละ ว่าเขาจะฟื้นตัวได้ดีแค่ไหนเพราะฉะนั้นในวันอาทิตย์นี้ ไม่มีแน่นอนแน่นอนเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นก็แต่ว่าถือว่าโชคดีที่ยังไม่มีอาการรุนแรงเกินกว่าที่เราคาดไว้นะครับเพราะนั้นก็แหมเข่านะไหนจะ ACL ใช่ไหมไหนจะ ACL แล้วก็อันนี้เป็น อันใหม่เลย MCL อันนั้น ACL อันนี้ MCL ยูเลน Timber คือเอ็นไขว้หน้าอันนั้นนะคือ ACL <laughs> อันนี้คือ เอ็นเข่าด้านในครับ MCL นะก็เอามาฝากไว้แล้วกันนะไปหามา นะก็ถือว่าไม่รุนแรงนะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการ ดูแลให้มันกลับมาให้เหมือนเดิมเสียวนะใครเคยเป็นมั่งเข่าอ่ะ นะเอ็นออนเอ็นออนนะเดินขึ้นนะครับแล้วถ้าเผื่อเราผิดลูก นะจะขึ้นจะลงก็ต้องระวังนะ จริงๆจะงอยอเข่างอเข่าอะไรเนี่ย ก็ต้องระวังอย่าทำให้ผิดรูปอย่าให้ไม่ผิดธรรมชาติ เวลาวิ่งก็ระวัง นะในการวิ่งหลายคนออกกำลังกายนะครับ พื้นที่มันต้องเรียบดีๆนะบางทีวิ่งบนถนนนึกว่าปลอดภัยไม่ปลอดภัยนะบางทีพื้นถนนเรามัวแต่มองตามองทางไงพื้นถนนแม่งมีต่างระดับผิดเป๊กเดียวข้อเท้าไปนะแข้งไปหัวเข่าไป ต้องระวังเลยและเดี๋ยวนี้หลายคนนะเวลาวิ่งนะ accessory เยอะเหลือเกินหูฟังเท้าอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะในการที่ เป็นตัวอย่างของการบาดเจ็บและคิดว่าไม่น่าจะรุนแรงอะไรมากมายก็ต้องเดี๋ยวลองตามดูแล้วกันสำหรับรายของคาราฟิโอลี่นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาอัปเดตวันนี้เดี๋ยวพี่ต้าจะประมาณสัก บ่ายโมงครึ่ง ครับจะ สัมภาษณ์กับนักข่าวเพรสอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเปิดบ้านนะก็วันนี้คงจะมีอะไร อีกเยอะแหละที่คงจะต้องตามนะเดี๋ยวขออนุญาตนำมาเสนอพรุ่งนี้ละกันนะครับ วันนี้ปิดท้ายนิดนึงผมว่านักฟุตบอลมืออาชีพนะ การเป็นมืออาชีพของฟุตบอล การเป็นความ professional ผมว่าเขาแยกแยะในสนามกับนอกสนามออก โดยเฉพาะความเป็นเพื่อนกัน คนที่เคยอยู่ทีมเดียวกัน นะแล้วก็เมื่อถึงเวลาอาจจะต้องแยกย้ายไปอยู่กันคนละทีม ไอ้คนเดิมอาจจะอยู่ทีมเก่าอีกคนอาจจะไปย้ายอยู่ทีมใหม่และบังเอิญวัฏจักรมันทำให้ไอ้สองทีมนั้นต้องกลายเป็นคู่ต่อสู้คู่ชิงแชมป์กัน มันก็จะเกิด การจับตามอง นะหลายๆอย่างครับประเด็นล่าสุดเนี่ยที่เพจใหญ่ก็เอามาเล่น ถามผมว่าเขาก็มีหน้าที่นำเสนอแหละ นะเพจใหญ่ของเรานี่แหละมีหน้าที่นำเสนอแหละ แต่ว่าอยู่ที่การวิเคราะห์พิจารณาของแฟนบอลต่างหากว่าเราจะแยกแยะบางสิ่งบางอย่างออกไหมอ่ะกรณีที่เกิดขึ้นก็คือขออนุญาตนำมาเล่าแล้วกันครับ พี่โอเล็กซานเดอร์ชีเชนโกนะครับในช่วงที่ หยุดพักร้อนอะไรสักอย่างในช่วงที่ไม่นานที่ผ่านมาเนี่ย พอดีเขากำลังจะเดินทางไปทางตอนใต้ของฝรั่งเศส นะไปพักร้อนไปถือโอกาสพักผ่อนแหละตอนใต้ของฝรั่งเศสและพอดีเลย ก็ไปเห็น status เพื่อนเก่าคือเขามีเพื่อนเก่าจากแมนซิตี้ใช่ไหมหลายคนน่ะ จำได้ไหมเวลาซิตี้มาเยือนหรือเราไปเยือนน่ะโอเล็กซานเดอร์จินโก้เนี่ยก็จะได้รับการต้อนรับการหยอกล้อเขาก็เป็นคน friendly อ่ะเพื่อนเยอะนะครับ ก็เลยพอดีเห็น status ของแบร์นาโดซิลวาซึ่งอยู่ใกล้ๆกับตรงนั้นพอดีก็เลยมีการ inbox ก็ไปถามว่าเฮ้ย แถวนั้นมีสนามฟุตบอลป่าวะ ไปทักทายเพื่อนอ่ะทักทายเพื่อนอ่ะนะอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้ก็ทักทายแบร์นาร์โดซิลวาไป เฮ้ยแถวนั้นมีสนามบอลป่าวะได้ข่าวว่าเห็นเองพักอยู่แถวนั้นอะไรแบบเนี้ยแบร์นาร์โดก็บอกมึงจะเอาไปทำอะไรนะประมาณนี้นะผมแปลไทยๆนะมึงจะเอาไปทำอะไร พี่โก้ก็บอกอยากจะวิ่งซะหน่อยแน่ประมาณนี้คือบอกพักร้อนก็ถ้าเกิดมีสนามก็อยากจะไปวอร์มร่างกายนะเพราะว่านักเตะนักฟุตบอลไม่ว่าจะไปพักผ่อนอะไรไหนเมื่อถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะดูแลรักษาตัวเองก็คงอยากจะมีสถานที่วิ่งสักหน่อย แบร์นาร์โดมันกลับมาแซวมา มึงทำไมมึงจะวิ่งอะไรมึงจะกลับมาเอาแชมป์เหรอมึงอยากจะมาชิงแชมป์อีกรอบเหรอมึงไม่ต้องมาเลยมึงอยู่บ้านนี่แหละ <laughs> เพื่อนๆฟังแล้วเป็นไง ฟังแล้วเป็นยังไงตั้งแต่ผมเล่ามาจนถึงแบบเนี้ย ฟังแล้วรู้สึกไงบ้าง เม้นมาหน่อยเม้นมาหน่อยโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ในเพจใหญ่ทะเลาะกันชิบหายเลย <laughs> แฟนปืนก็บอกแม่งเอ้ยปากเสียทำไม ไม่รักเพื่อนเก่ากันเลยทำไมหมูแม่งถือว่าเก่งและกลางและอะไรประมาณนี้อะไรโอ้หลายๆอย่างนะครับ ถ้าถามผม เพื่อนเขาหยอกกัน <laughs> เพื่อนเขาหยอกกันโอ้มึงจะมาซ้อมทำไมมึงไม่ต้องมาแต่มึงอยากจะมาเอาแชมป์อีกไงอยากจะชิงแชมป์เหรอไม่ต้องมาต้องอยู่บ้าน ผมฟังแล้วผมมีความรู้สึกเฉยๆมากๆเพื่อนมันหยอกกันอ่ะแล้วก็ดูข้อความได้ดูข้อความต้นทางแล้วนะ ก็เพื่อนหยอกล้อกันนะครับแต่ว่า ทางเพจเขาก็มีโอกาสเขาก็อยากจะเอาตรงนี้มาเล่นข่าวละเพียงแต่ว่า เอาลงมาเพียวๆเลย <laughs> เอาลงมาเพียวๆเลยแต่เผื่อเป็นผมจะลงนะถ้าเผื่อผมเป็นผมแล้วผมจะลงผมก็แหมเพื่อนแม่งหยอกกันแรงเหลือเกินประมาณอาจจะแบบมีแคปชั่นอะไรที่มัน ดู soft ลงมานิดนึงดูอะไรนิดนึงเพราะว่าอย่าลืมแฟนบอลของเขาของเราของทุกทีมนะ มันก็จะมีแฟนบอลที่แบบหัวใจแข็งแกร่งสุดยอดเลยลมหนาวมาไม่กระทบกระทานอะไรนิดหน่อยไม่มีแต่บางคนก็มีอ่อนไหวจิตใจง่ายอ่อนไหวกับสถานการณ์ก็มีเพราะนั้นมันเป็นเรื่องปกติ <laughs> มันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถามผมเพื่อนมันหยอกกันเพื่อนมันหยอกกันมึงไม่ต้องมาเราไม่อยู่บ้านมึงจะมาแข่งกับกูทำไมประมาณนี้นะครับอ่ะ ทิ้งช่วงเอาไว้ก็คงจะประมาณนี้ละกันสำหรับเช้านี้นะครับขำๆนะไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสเพื่อนกันสังเกตนะในสนามเตะกันแทบเป็นแทบตาย เสียบกันอัดกันสุดท้ายนกหวีดเป่าหมดเวลาถอดเสื้อแลกกันกอดกัน จบ ทุกอย่างจบในสนามคนที่ไม่จบคือแฟนบอล <laughs> ไม่จบคือแฟนบอลเพราะนั้นก็ นักฟุตบอลก็เป็นมืออาชีพเราก็คงจะเป็นควรจะเป็นแฟนบอลมืออาชีพเช่นกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับช่องทางนะก็มีทั้ง Facebook นะครับ แล้วก็ผมฝาก TikTok อีกคนอีกอันนึงนะตอนนี้ TikTok พยายามอยากให้ถึงพันไวๆถ้าถึงพันไวๆผมจะได้ มาไลฟ์สดได้ในนั้นพวกเราจะได้มาเจอกันหลายๆช่องทาง กดไปที่ TikTok ครับแล้วก็พิมพ์TeeHuayก็ได้หรือไปที่ Facebook ผมก็ได้นะครับไปดูแล้วพอตอนนี้ผมปักไว้ปักลิงก์เอาไว้ปัก QR code ไว้ รบกวนช่วยเข้าไปกดติดตามกดเป็นเพื่อนกันหน่อยนะถ้าเผื่อช่องทางทาง TikTok เพิ่มอีกสักพันโอ้โหก็เดี๋ยวจะเป็นช่องทางหลายๆช่องทางที่เราจะได้มาเจอกันนะครับแล้วก็ฝากไว้ในอ้อมใจสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayด้วยนะครับ100 กรัม320 บาทครับถ้าสั่ง3กล่องก็คิดเพียงแค่กล่องละ300 บาทอร่อยจริงๆพร้อมน้ำจิ้มเด็ดๆเลยนะครับแน่นๆเลยปลาหมึก100 กรัมเนี่ยแล้วก็ตัวใหญ่มาก นะไว้ถ้าเมื่อมีโอกาสเดี๋ยวจะทำคลิป ให้ดูถึงสินค้าอีกทีหนึ่งแล้วกันฝากไว้ในอ้อมใจด้วยกันนะครับนะวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้เจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะ วันนี้เดี๋ยวตามพี่ต้าครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงเอามา พูดคุยแลกเปลี่ยนกันคิดเห็นยังไงนะครับ กับจ้องคิดเห็นยังไงกับทีมตอนนี้เม้นต์กันเข้ามานะอยากได้คอมเมนต์เยอะๆนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วสวัสดีครับ